หมวยจะคริสต์มาสแล้วอย่างเจเจก็ต้องทำสีผมธีมคริสต์มาสสิจ้าเจเจไปซอยผมมาแล้วสีที่ปลายผมเริ่มซีดแล้วแต่ยังมีความม่วงอยู่ที่โคนผมมีความอยากเติมสีเขียวแดงคริสต์มาสเจเจก็เลยไปจัดตัวนี้มา
จ๊ะ มี
Farger Keratin Hair Color Treatment น้องเป็นครีมเปลี่ยนสีผมชั่วคราว จะได้สีที่ตรงปกผมเราต้องผ่านการฟอกมาก่อนนะเจเจแบ่งเก็บผมบางส่วนไว้ก่อน ตั้งใจว่าจะทาไปทีละชั้น ทาสีเขียวชั้นแรกก่อนเลยทาบริเวณผมที่เป็นสีขาวนะเจเจเก็บโคนสีม่วงไว้เสร็จแล้วเอาฟอยล์มากั้นไว้
โดย ทา
แล้วแบ่งผมอีกหนึ่งชั้น แต่ชั้นนี้เจเจจะไม่ทาสีเขียวจะเก็บสีขาวเอาไว้ ก็ต้องเอาฟอยล์มาปิดเขาไว้เพื่อไม่ให้โดนสี ผมส่วนที่เหลือละเลงสีเขียวไปเลยจ้า เก็บสีม่วงไว้เหมือนเดิม จริงๆที่ข้างขวดเขาเขียนไว้ว่าให้เราสระผมก่อนแล้วค่อยมาทำแต่เจเจลุยไปเลยไม่ได้สระผมด้วยลุ้นเอาละกันว่าสีจะออกมาเป็นยังไงทาสีแดงอีกฝั่งหนึ่งซึ่งแต่เดิมเขาเป็นสีแดงอยู่แล้วนะ แค่เติมสีให้ชัดขึ้น ด้านข้างเจเจให้ช่างแกะลายสัญลักษณ์หิมะตอนแรกกะว่าจะเก็บไว้อะทาสีเขียวไปเลยให้ทั่ว ทาเสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแอนเอ็นมาแล้วหมวย ด้านข้างที่แกะสัญลักษณ์หิมะนี่ดูออกไหมเนี่ยงงๆนะ เอาแหละเรื่องของผมเป็นเรื่องของศิลปะอย่าไปคิดมาก สีผมคริสต์มาสเจเจก็ได้ตามนี้เลยหมวยสวยไหม